สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมอยู่กับดิฉันโอยดา และก็คุณเป้พานุพงศ์ค่ะ
ครับเริ่มต้นรายการครับท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชมเคยไปทำบุญแถวแถวลาดพร้าวอยู่บ่อยๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะรู้จักบ้านลานเสียงธรรม บ้านลานเสียงธรรมเนี่ยคุณโอเขาเป็นสถานที่ทำบุญที่รวบรวมครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่นะฮะหลายสิบรูปทุกเดือนเลยครับ และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละฮะที่ผมจะแจ้งให้ทุกท่านรับทราบกัน
อืม ค่ะ
ทางเจ้าของบ้านลานเสียงธรรมเนี่ยนะฮะพันเอกสมศักดิ์บำรุงศิลป์เจ้าของบ้าน ก็ได้เปิดพื้นที่ที่บ้านฮะ ทำเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ชื่อว่าโรงเรียนผู้สูงอายุศิลป์บำรุงศิลป์ ซึ่งก็เป็นชื่อของคุณแม่ของพันเอกสมศักดิ์เนี่ยแหละฮะ และที่สำคัญครับท่านผู้ชมฮะ โรงเรียนนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อการกุศลผู้สูงอายุที่สนใจเรียนสามารถมาเรียนที่นี่ได้ฟรีเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วเขาเรียนอะไรอย่างไรกัน ใครบ้างมาเรียนได้
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงรายละเอียดกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เชิญครับ
จุดประสงค์หรือที่ไปที่มาก็คือเพื่อที่จะทำบุญให้กับคุณแม่สินบำรุงศิลป์เพื่อให้ได้รับบุญกับลูกหลาน ดังนั้นการที่เราได้มีโอกาสได้มาเปิด โรงเรียนซึ่งทำประโยชน์กับกิจกรรมกับผู้สูงอายุเนี่ยเช่นเราอาจจะมีไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงนะให้กำลังใจ นำแพมเพิร์สนำของใช้ก็อยากจะใช้อานิสงส์ในจุดเนี้ยจุดประกายให้โรงเรียนผู้สูงอายุศิลป์บำรุงศิลป์เนี่ยทำกิจกรรมต่างๆควบคู่ไปกับคุณธรรมตลอดไป
คอร์สและการเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ยคือจะมีอยู่ก็1อาจจะในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง 2 การให้ความรู้หรือเขาเรียกว่าสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือตัวเองแล้ว เราควรจะต้องหาวิธียังไงที่เราสามารถที่จะดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุด้วยกัน ข้อ 3 ก็คือในเรื่องของเราจะอยู่ยังไงอยู่ให้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม
จริงๆแล้วนะคะหลักการเรียนการสอนของโรงเรียนผู้สูงอายุศิลป์บำรุงศิลป์เนี่ยนะคะเราก็ใช้หลักธรรมชาติทั่วไปนะคะก็คือว่าความต้องการของผู้สูงอายุต้องการอะไรผู้สูงอายุนะคะเราจะเน้นอยู่3ประเด็นนะคะอันที่1ก็คือว่าเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้สูงอายุอันที่2แน่นอนว่าทุกคนนะคะก็ต้องมีการเกิดมาก็ต้องตายเนาะทุกคนหลีกหนีไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้ทุกคนมีโอกาสได้ทำบุญเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเราเราจะเน้นหลักๆเลยคือเน้นเรื่องของธรรมะนะคะและนอกจากนี้เราก็ยัง ให้ผู้สูงอายุน่ะทำจิตอาสาด้วยนะคะเราจะมีกิจกรรมจิตอาสาคือเราจะต้องเอาผู้สูงอายุไป ช่วยผู้สูงอายุหรือผู้ยากไร้ต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งผู้เข้าร่วม เรียนในหลักสูตรนี้ก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ผู้สูงอายุนะคะที่ได้เรียนหลักสูตรนี้เนี่ยเรา ผู้สูงอายุบางกลุ่มบางคนเนี่ยอาจจะยังต้องการหารายได้เสริมอยู่นะคะ ใครที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมอย่างตอนนี้เราก็จะมีการสอนพวกภูมิปัญญาสมุนไพรหรือว่าปลูกผักเนี้ยเรามีตลาดให้เลยค่ะ ผู้สูงอายุมีสินค้าอะไรเราให้จำหน่าย
ค่ะก็โรงเรียนผู้สูงอายุสินบำรุงศิลป์นะคะอยู่ที่ลาดพร้าว 71 ซอยนาคนิวาส
อืม
40 สำหรับพี่ๆผู้สูงอายุนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะที่เสสมศักดิ์นะคะโทรค่ะ
ครับ
061 789 0462 หรือเพจบ้านลานเสียงธรรมค่ะ
ก็เข้าไปใน Facebook ก็ได้
ค่ะ
นะฮะ บ้านลานเสียงธรรมก็เข้าไปสอบถามดูว่ารายละเอียดว่าเขาเรียนอะไรกันวันไหนเรียนวิชาอะไรบ้างเผื่อจะตรงกับความสนใจของท่าน
ใช่ ค่ะ